ญาติของนายมาร์คนะคะชาวอเมริกาแล้วก็ชาวบ้านในซอยเขาน้อยอำเภอบางละมุงชลบุรีเขาร้องผ่านสื่อค่ะว่าถนนภายในซอยเขาน้อย ได้มีการจัดระเบียบสายสื่อสารแต่ว่ายังพบว่าบางจุดเนี่ยยังปล่อยปละละเลยนะคะยังมีการห้อยตรงเตงแล้วก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแล้วค่ะ ทางญาติของนายมาร์คนะคะบอกว่าช่วงวันที่ 18 มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยนายมาร์คเขาขี่รถจักรยานยนต์ไปถูกสายเคเบิลหล่นเกี่ยวคอจนได้รับบาดเจ็บซึ่งก็ยังไม่มีองค์กรไหนค่ะออกมารับผิดชอบถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็อยากที่จะให้เจ้าหน้าที่หรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้านนี้นะคะมาดูแลเก็บสายให้เรียบร้อยไม่ใช่เกี่ยงกันเก็บนะคะหรือว่ามาทำเฉพาะหน่วยงานของตนเองเรียบร้อยแต่ว่าค่ายอื่นๆเนี่ยยังคงห้อยแล้วก็ทิ้งอยู่เลยในส่วนของผู้บาดเจ็บนั้นค่ะก็ยังไม่รู้นะคะว่าใครเนี่ยจะเข้ามารับผิดชอบ ส่วนทางด้านนายวันชัยแสนงามค่ะรองนายกเทศมนตรีเมืองหนองปลือนะคะก็นำเจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคมเทศบาลเมืองหนองปลือเข้าไปดูแลอาการนายมาร์คชาวอเมริกาที่ประสบอุบัติเหตุถูกสายไฟสื่อสารเกี่ยวคอจนบาดเจ็บแล้วนะคะโดยทางเทศบาลเมืองหนองปลือหลังจากที่ทราบข่าวก็นำสิ่งของอุปโภคบริโภคแล้วก็กระเช้าไปเยี่ยมให้กำลังใจ อาการของผู้บาดเจ็บตอนนี้ค่ะแน่นอนดีขึ้นตามลำดับนะคะแต่ว่าก็ยังคงต้องไปเอ็กซเรย์สมองกันอีกครั้งหนึ่งโดยอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นไม่ได้มีสาเหตุมาจากทางเทศบาลที่จัดโครงการจัดระเบียบสายสื่อสารภายในซอยเขาน้อยนะคะแต่ว่าเป็นความประมาทของเจ้าหน้าที่ที่เดินสายสื่อสารที่ทำสายสื่อสารนั้นหล่นลงมาทางเทศบาลค่ะก็ได้ให้ทางผู้เสียหายเข้าไปแจ้งความร้องทุกข์เพื่อที่จะหาหน่วยงานที่รับผิดชอบนะคะเข้ามาดูแลช่วยเหลือกันต่อ